สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา นี่นะคะ สบู่เจจูนะ มีอยู่ห้าสูตรนะคะ ก้อนละสิบบาททุกก้อนนะคะ ตอนนี้ขายดีมาก ช่วยบำรุงผิวหน้าอย่างดีนะคะ ช่วยชะล้างความสกปรกของผิวหน้าได้ดีมาก นี่นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรกล้วยนะคะ ช่วยลดสิว และเพิ่มความนะคะบำรุงผิวให้มีสุขภาพดีนะคะ ผิวพรรณสดใส แถมยังรักษาแผลต่างๆที่เกิดจากสิวนะ แล้วก็ปกป้องผิวแพ้ง่ายนะคะ ใครที่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย ควรใช้สูตรกล้วยนะคะ ดีที่สุดนะคะสำหรับคนแพ้ง่ายนะคะ ต่อไปก็คือพีชนะคะ สูตรที่สองนะ ช่วยลดรอยดำ ปรับผิวกระจ่างใสนะคะ พร้อมต่อต้านอนุมูลอิสระ ผิวเนียนนุ่มนะคะ ไม่แห้งกาดนะคะ ตัวนี้ใครที่หน้าหมองคล้ำนะคะ ควรใช้มากเลยจ้า ต่อไปคือสูตรที่สาม สูตรสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้ช่วยลดความหมองคล้ำนะคะ พร้อมผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ ช่วยสร้างคอลลาเจนให้ผิว เผยผิวสดใสนะคะ คนที่เป็นเป็นกระมีฝ้าที่หน้านะคะ สูตรสตรอเบอรี่ดีที่สุดค่ะ ต่อไปสูตรที่สี่นะคะ กาแฟนะคะ สครับกาแฟค่ะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะ และและล้างสิ่งตกค้างนะคะ ตามรูขุมขน ลดความมันส่วนเกินจากใบหน้านะคะ ตัวนี้ใช้ได้ผิวหน้าและผิวกายนะคะ เป็นสครับขัดผิวกาแฟนะ ต่อไปสูตรที่ห้านะคะ คือสูตรส้มนะ ตัวนี้ขายดีมาก ดีที่สุดนะคะ สูตรส้มวิซี่นะคะ มอบความสดชื่นให้ผิวนะคะ อาบสะอาดกลิ่นหอมผ่อนคลายค่ะ เผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสกว่าที่เคยนะคะ อาบทุกเช้าทุกเย็น หอม ผ่อนคลาย เหมาะกับคนที่ทำงานนะคะ หรือวัยเรียนก็แล้วแต่นะคะ ที่เล่นกีฬา เหมาะที่สุดจ้า โอเคนะคะ ถ้าสูตรนี้ ก้อนละสิบบาทเท่านั้น ห้าก้อนห้าสิบบาทนะคะ ส่งทุกวันนะ ใครที่ต้องการทักแชทได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ